วันนี้นักข่าวก็เลยถามอีก
อา
ที่ท่านออกมาโอ้โหก้าวไกลเนี่ยไปฟังด้อมส้มมากแบบนั้น
จะให้ผมทำยังไง ก็เขาอ้าง
อ
แบบนี้
อย่างนี้ผม
า ๆ
เออตกลงนะวันนี้มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ ใน วัน
ก้าวไกลเขายอมถอยและส่งไม้ต่อให้เพื่อไทย
ที่สิบเก้า ที่มี
ค่ะ
ที่มีการโหวตเรื่อง
ท่านเสรีพิศุทธ์คิดเห็นอย่างไร
อืม
การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
พลตำรวจเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยบอกว่า
คุณพิธาครั้งที่สองเป็นการซ้ำซ้อนไม่ผิด
การที่จะม
ไอ้ข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาหรือไม่
ี คน มายกเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วไม่โหวตให้พรรคการเมืองเป็นนายกจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันก็เป็นแค่ข้ออ้าง
ไปตรวจสอบดูสิผมไม่ได้ไปลงคะแนนเขาหรอก ว่า
อืม
แต่จะให้ทำอย่างไรได้
รัฐธรรมนูญ ถ้าผมไปร่วมลง
ค่ะ
เพราะสิทธิ์ในการโหวตมันก็เป็นของเขาใช่ไหม
คะแนนกับเขากับผมไม่ยอมรับ
อืม
ผมก็ไม่ลงนะครับ
ส่วนวันที่
ไม่ได้ไปไหนหรอก
ประชุมรัฐสภาสิบเก้ากรกฎาคม
ผมไม่ลงใช่ไหมฮะ งั้นเมื่อกี้บางทีมีบางท่านถามว่า
แล้วถกเถียงกันจนต้องลงมติว่าชื่อคุณพิธา
มีคนไปร้อง
ชื่อคุณพิธาเนี่ย
ผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วเนี่ย
โหวตซ้ำครั้งที่สองได้หรือเปล่า
อ๋อ พี่อุ๋ย วันนั้นเนี่ย
เราก็ต้องพิจารณาว่าผู้นั้นเป็นผู้ให้ปลดล็อกให้หมด
ท่านเสรีท่านงดออกเสียง
ตรงนี้เนี่ย
เป็นการอภัยการรังแกประชาชน
อา
พลเอกเสรีพิศุทธ์ชี้แจงบอกว่าก็เนื่องจากผมไม่ยอมรับ
ผมไม่ฟ้อง นั้นบางทีเนี่ยผมเรียนตรงๆว่า
เรื่องของการเสนอญัตติมติพวกนี้ให้โหวตไง
พอบอก มาตราหนึ่งสองก็เป็น
อืม
ผมก็เลยไม่ลงทั้งเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
เพียงข้ออ้าง ใช่ไหม
ค่ะ
จะจะให้ผมทำยังไงล่ะ
ส่วนวันพุธหน้า
ก็เขาอ้างอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงได้
ก่อนวันโหวตเลือกนายกวันพฤหัสนะครับ
ใน วัน
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่า
ที่สิบเก้า ที่มี
จะไปยื่นเรื่องกับผู้ตรวจการแผ่นดิน
ที่มีการโหวตเรื่อง การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
เพื่อปลดล็อกให้มติรัฐสภา
คุณพิธาครั้งที่สองเป็นการซ้ำซ้อนไม่ผิด
ในการโหวตนายกเกี่ยวกับเรื่องชื่อต่างๆแล้วก็ฟ้องศาลรัฐธรรมนูญและปปช
ไอ้ข้อบังคับการประชุมของรัฐสภา
ดำเนินคดีกับนักการเมืองที่ทำขัดรัฐธรรมนูญด้วย
ถ้าไปตรวจสอบดูสิผมไม่ได้ไปลงคะแนนเขา
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ลงคะแนนให้คุณพิธาเพราะว่ามีปัญหาภายในอะไรพวกนี้ไม่ใช่
ก็แสดงว่า
ค่ะ
ถ้าผมไปร่วมลงคะแนนด้วยเท่ากับผมยอมรับ
แต่เป็นการไม่เห็นด้วยส่วนตัว
อืม
แล้วจะไปยื่นเรื่องคัดค้านด้วย
ผมไม่ลงนะครับ ผมไม่ได้ไปไหน
อย่างไรก็ตามการจัดตั้งรัฐบาลณขณะนี้ที่เพื่อไทยเนี่ยต้องไปดำเนินการแล้ว
ผมไม่ลงใช่ไหมฮะ งั้นเมื่อกี้บางทีมีบางท่านถามว่า
ค่ะ
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์
มีคนไปร้อง
บอกว่าอย่างนี้ฮะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วเนี่ยนะครับ
ขอเรียกร้องให้พรรคก้าวไกล
เราก็ต้องพิจารณาว่าผู้นั้นเป็นผู้
ตัดสินใจเสียสละเพื่อให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
ฮะ เสียสละยังไงคะ?
เด็กหนุ่ม ต้องสละเรือ
อืม
อ่า หมายถึงก้าวไกลเนี่ย ควรจะต้องเป็นฝ่ายค้านหรือไม่
อืม
เอาเดี๋ยวลองฟังเสียง พลตำรวจเสรีพิศุทธ์ก่อนกันแล้วกันนะฮะ
ทางทางฝ่ายสวเขา นะเขาจิ้มมาเลยว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วย ชาติไทยภูมิใจไทยใครๆก็บอกว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วยแต่ผมเห็นว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยก็อยู่ร่วมมาโดยตลอดนะการที่เพื่อไทยจะตัดเยื่อใยเลยมันก็ไม่ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้องรักษาก้าวไกลเอาไว้อยู่ร่วมกันโดยก้าวไกลก็ควรจะสนับสนุนเพื่อไทยนะครับให้ยังมีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเพิ่มขึ้นอีกจะได้ไม่หนักใจนะในการที่จะไปหาสสสวมาเพิ่มใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ควรจะเป็นเรื่องของก้าวไกลที่ต้องตัดสินใจนะครับ จะทำยังไงอ่ะ นะถ้ายังยืนยันอยู่มันเพื่อไทยก็ไม่ผ่านหรอกเชื่อผมสิแต่ถ้าเสียสละนะครับ พ่อก็พอไปได้ผมก็เปรียบเสมือนเมื่อกี้ผมก็พูดในห้องประชุมเรื่องอยู่กลางทะเลกันนะนะ เรือมันล่มเป็นไงมีคนแก่คนผู้หญิงนะนะมีเด็กมีอะไรต่างๆแล้วเราคนหนุ่มเหรอกูจะต้องขึ้นเรือก่อนเหรอ ว่าถ้ามี
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจังหวะนี้
ก้าวไกลก็ไม่เอาด้วย แต่ผมเห็นว่า
พอพูดว่าเอ๊ะต้องเสียสละมีคนหนุ่ม
ก้าวไกลกับเพื่อไทยก็อยู่ร่วมมาโดยตลอดนะ
เอ๊ะ จะไปขึ้นเรือก่อนเหรอเปรียบเหมือนเรืออยู่กลาง
การที่เพื่อไทยจะตัดเพื่อไทย
เอ๊ะเมื่อกี้ท่านเสรีพิศุทธ์
ทะเล แล้วถ้ามีผู้หญิงอะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้อง
เขา มีเสียงต่อไหมเออ
รักษา
มีไหม
ความจริง
ก้าวไกลเอาไว้
ความจริงท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยจะพูดต่อ
โดยก้าวไกล
ใช่ค่ะ
นะพูดต่อว่า
ก็ควรจะสนับสนุนเพื่อไทย
คนหนุ่มก็ควรจะให้
นะครับ ให้ยังมีหนึ่งร้อย
เสียสละ
คนแก่ให้เด็กให้ใครต่อใครเนี่ย
ห้าสิบ เพิ่ม จะได้ไม่
ผู้หญิงอ่าขึ้น
ขึ้นเรือ
หนักใจ
เรือ
นะในการที่จะไปหาสสสวเพิ่ม
ลำลำอื่นไปก่อนเพราะว่าเรือมันจะล่มแล้วเดี๋ยวคุณก็รอเรือลำต่อไปได้
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
แต่ระหว่างที่พูดพูดอยู่เนี่ย
ควรจะเป็นเรื่องของก้าวไกลที่ต้องตัดสินใจ
ด้านหลังเนี่ย เริ่มสะกิดเลยนะฮะ
เห็นมีมืออะค่ะ
เริ่มสะกิดเลยนะครับ
กูจะต้องขึ้นเรือ
อืม
ด้านหลังเนี่ยนะครับ
เราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อน
นี่เลขาธิการพรรค เสรีรวมไทย
เราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะ
สะกิดหัวหน้านั่นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยช่วยสะกิดอีก
เมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่สองมาเราค่อย
ค่ะ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คุณหมอชลน่านนั่นคุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ไปไม่ใช่ว่าไอ้หนุ่มกระโดดขึ้นเรือก่อนปล่อยให้ผู้หญิงปล่อยให้เด็กนะผจญกรรมอย่างนั้นไม่ได้
แล้วนั่นฮะนั่งอยู่ข้างๆขวามือสุด
ในตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละ นะครับเพื่อให้ประชาธิปไตย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหน้าจอท่านจะซ้ายมือสุด
ไปได้ไม่งั้น ถ้าไม่มีการเสียสละกันนะไปไม่ได้นะเชื่อผมเลยกูจะต้อง
เสื้อวอร์มสีส้มๆแมจ็คเก็ตนั่นเห็นไหม
ค่ะ
คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรค
ขึ้นเรือก่อนเหรอ เราก็ต้อง
คุณชัย
ก้าวไกล
ให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อน
ทำหน้ายังไงดีคะเนี่ย
นี่นี่ช่วงเรือล่มนะช่วงสละเรือเห็นไหมฮะ
เราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะ
อืม
นะเมื่อเสี่ยงภัย
อ่าลองดูต่อเนื่องหน่อยนะ
เดี๋ยวเรือลำที่สองมาเราค่อยก็ไปไม่ใช่ว่าไอ้หนุ่มกระโดดคนหนุ่มเหรอกูจะต้องขึ้นเรือก่อนเหรอ
ค่ะ
เราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อนเราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะนะเมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่สองมาเราค่อยก็ไปไม่ใช่ว่าไอ้หนุ่มกระโดดขึ้นเรือก่อนปล่อยให้ผู้หญิงปล่อยให้เด็กนะผจญกรรมอย่างนั้นไม่ได้งั้นตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละ นะครับเพื่อให้ประชาธิปไตยไปได้ไม่งั้นถ้าไม่มีการเสียสละกันนะไปไม่ได้นะเชื่อผมเถอะนะครับ
อ่านี่ฮะ
กูจะต้องขึ้นเรือ
อืม
ถ้าไม่มีการเสียสละกันเนี่ยมันไปไม่ได้
ก่อนเหรอ เราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อน
ค่ะ
นี่สะกิดนี่สะกิดเห็นไหม
เราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะ
ชอบความสะกิดเนี่ยแหละค่ะ
อื้อหื
เมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่สองมาเราค่อยก็ไปไม่ใช่
อ โอ้โหนี่
อันนี้สะกิดแล้วนะคะถ้าไม่สะกิดล่ะ
ว่าไอ้หนุ่มกระโดดขึ้นเรือก่อนปล่อยให้ผู้หญิงปล่อยให้เด็ก
ก็
ก็
ไม่รู้แหละ
นะ
เออ
ผจญกรรมอย่างนั้นไม่ได้งั้นตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละ
ป๋าเสรีก็ เอาจนจดเอาจนจบเรื่องเรื่องรับเรื่องลำเรือ
นะครับเพื่อให้ประชาธิปไตยไปได้ไม่งั้นถ้า
เรื่องเรือ
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
ไม่มีการเสียสละกันนะไปไม่ได้
ถ้าแปลความหมายจาก
หนุ่มเหรอกูจะต้องขึ้นเรือก่อน
พลตำรวจเสรีพิศุทธ์เนี่ยก็คือ มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย
เราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อน
หลายพรรคการเมืองหรือว่าสวเขาก็
เราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะ
ค่อนข้างที่จะส่งสัญญาณชัดเจนว่าถ้า
นะเมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่
ค่ะ
มีก้าวไกลอยู่
สองมา ถ้ามีก้าวไกล
เขาไม่โหวตให้เขาไม่ร่วมรัฐบาลด้วย
แต่ผมเห็นว่า ก้าวไกลกับเพื่อไทยก็
อืม
เขาไม่ได้พูดแค่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วเขาพูดถึงเรื่องตัว
ค่ะ
ที่
พรรคก้าวไกล
จะ
อืม
ที่อยู่ในซีกของรัฐบาลเพื่อไทยตรงนี้เพราะฉะนั้น
ก้าวไกล เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้อง
ก้าวไกลต้องเสียสละ
รักษาก้าวไกลเอาไว้
อืม
นอกจากจะโหวต
โดยก้าวไกลก็ควรจะสนับ
ในการโหวตนายกให้กับเพื่อไทยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้ยังมีหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงเพิ่ม
ต้องถอยไปเป็นฝ่ายค้าน
แล้วไปเรืออีกลำมาเหรอคะ
จะได้ไม่หนักใจ
ถูกต้อง
นะในการที่จะไปหาสสส
โอ้
ลองฟังเรื่องเรืออีกสักครั้งไหมเราเรามีเสียงอีกทีไหม
วเพิ่ม ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็นเรื่อง
เอาอีกเหรอคะพี่อุ๋ย
อ่า
ของก้าวไกล
อ่าไม่เป็นไรดูคุณชัยธวัฒน์ก่อนนะฮะ
ค่ะ
คุณชัยธวัฒน์เนี่ย
ทำยังไงอ่ะ
หลังจาก
ถ้ายังยืนยันอยู่
เพื่อนๆขึ้นเรือลำใหม่ไปแล้ว
อา ขึ้นเรือแล้ว <chuckles>
ตามที่ปะเสรีบอก
ใช่ เสียสละ
ค่ะ
นะฮะเลขาธิการพรรคก้าวไกล
ก็เปรียบเสมือนบรรทุก
คิดเห็นอย่างไรหลังจากแถลงข่าวเสร็จนะครับ
เรืออยู่กลางทะเล
คุณชัยธวัฒน์บอกวันนี้ก็แหม คือนักข่าวถามนะว่านี่นี่นี่นักข่าวถาม
อานี่ ๆยังมีโอเคอยู่
เครียดไหมพี่กดดันไหมพี่ต๋อมอันนี้ชื่อเล่นคุณชัยธวัฒน์
อา ค่ะ <chuckles>
นี่จะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ย
อืม
คุณชัยธวัฒน์ก็ลุกขึ้นนะยิ้มยิ้มหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ยกมือยกไม้ให้กับผู้สื่อข่าว แล้วก็เดินออกออกจากห้องแถลงข่าวไปพร้อมกับทุกคน
อยู่กลางทะเลกันนะนะ เรือมันล่มเป็นไงมีคนแก่คนผู้หญิงนะ นะมีเด็กมีอะไรแต่คนหนุ่มเหรอกูจะต้องขึ้นเรือก่อนเหรอเราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อนเราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะนะเมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่สองมาเราค่อยเข้าไปไม่ใช่ว่าไอ้หนุ่มกระโดดขึ้นเรือก่อนปล่อยให้ผู้หญิงปล่อยให้เด็กนะผจญกรรมอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละ นะครับเพื่อให้ประชาธิปไตยไปได้ไม่งั้นถ้าไม่มีการเสียสละกันนะไปไม่ได้นะเชื่อผมเถอะนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
บรรยากาศตรงนี้นะฮะ